โกปี ถูกทุบเปล่าๆ โกปี
ฮะ
จัดการเลย ทวดรบโกปีแล้ว
อาจารย์
ยาอยู่ริมนั่นเรียบร้อย ยกขึ้นนะไปบ้าน แล้วมาทำไร อันนี้ไม่ใช่บ้านเอง ท่อนทำไรอ่ะ ไปบ้าน รถเหยียบเอา เดี๋ยวมานั่งริมนั่น ไปบ้าน มานั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะ
กูเดินนะลูก กูเดินไปแล้ว กูเดินไปแล้ว
ไม่ต้องลงไป ฝนตกก็ไม่หยุด หรือนั่น น้ำท่วมอะ ไปเอาตาที่บ้านนั่น ไปเอาละ ไปเร็ว ตากฝนไปแล้ว เย็นเย็น ขี้เย็นว่ะ ที่ขาดน้ำไม่ใช่ขี้เย็นเนี่ย ตากฝนก็ได้ เปียกแผล็ดๆ แล้วไม่เย็น แต่ละอาบน้ำนูเย็น ไปหยิบเองขึ้นไป ไป อะไรนี่ เปียกมาแล้ว อันไปพัดผ้า พัดผ้า พัดเสื้อเลย พัดผ้าถุงไม่ต้องลงไป ฝนตกเปียกแผล็ดๆ เป็นหยัง อยู่แน่งๆ มั่งตา นอนมั่งตา
ไม่
ไปไม่ได้
ไปออกไป
ไม่ออก
ไม่ออกเหรอ
ดอนนะ
ว่าไก
ไม่รู้อะไร พูดไม่รู้เรื่องภาษาเลย ไปไหนแล้ว ปิดประตูแล้ว
9 5.
ขาเดินไม่ได้แล้วแต่แขนยังแข็งแรงอยู่ ลงดูดิแข็งแรงแข็งแรง ไม่ลงฝนตกอยู่เลยไปไหนอ่ะ ฝนตก ฝนตกไม่ในโอนดูหนู ฝนตกไม่ลงมาฝนตกลงได้แล้ว แต่แขนยังแข็งแรงอยู่ เดิน ไปแล้วที่เดินได้ไกลเท่าไหนไปได้ระวังรถ ตก หล่นเลยนะ
ไอ้เนี่ยสามน้องเลย
ยืด ยืดยืดยืดรถชนค่ะ
ไม่พูดนะ
ยืด อุ้ยเดินได้ไกลอ่ะ อุ้ยอย่าออกนนไม่ได้รถ
หมุน
ออกไม่ได้ถนนรถชน
ของเรา
ไม่มีใครอยู่ นางเปื้อริมนนไปบ้านไป มาถอนหญ้าอยู่ริมนนแล้วเว้ย ไปเข้าบ้านไปไป
ไป
ไป ไป
ของแล้ว
ไป
ไป
<laughs> ต่อยขานะ ราดน้ำมนต์เลยดื้อนะ ถอดผ้าถอดผ้าพลัดผ้าขึ้นบ้าน ตั้งอีเปลี่ยนผ้าได้ด้วยอีเป็นลมแมวเฮ้ยปรับเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันแล้ว ชักมั่งดื้อมั่งแหน่งมั่ง ไปไหนล่ะ
เขาบอกนะใช่บอกตามความจริง
ไปไหนตอนนี้ไปไหน
มา กับเครื่อง สร้าง โคกเกิน
ไอ้ไร
จะไปเนี่ย
ใครรับอ่ะ
ตัวเอง
ไม่
หมอก็อ่านจบบอก
ไม่เหรอใครรับปอปริญญา ใครอ่ะ
ไม่รู้ว่ารู้อ๋อ
ลูกใครอ่ะ
นกยงเศร้าของตึง
ไม่มีน้องเจ้า
นองสุดแก่นองงามพระคุณเขาบอกมาไหน จะคืนนั้นนะจึงกำลัง พอเกินหัวแค่
ไปหาในร้อยอ่ะ
หลักไปเนี่ย
ปริญญาขอ
ของลูกชายก็รับจริงของเธอก็รับผิดชอบ
ลูกจ้านยังอยู่หมอนึงลูกจ้านยังไม่รับปริญญา
นี่เราไปเนี่ยรับแค่เดียวชิมของจริงข้าวไปรับอย่างเพื่อ
ของเราไม่รับของเราอยู่ม.1ยังไม่รับปริญญา
ไม่รู้มันผ่านอะไร
ลูกเราเรียนม.1เลย
ไม่รู้มันผ่านอะไรเลยมาได้ เรื่องกัน
ไม่ผ่านอะไร เตรียมตัวไปไหน
เรื่องทาง ปลาสี
อะไรนะ แรงไม่ถูกฟังไงกระโดดหน้าต่างแล้วพาตายอันคอหักแล้ว นั่น เฮ้ยเฮ้ยอย่าใส่ไฟใส่ไฟ ลงไปข้างล่างเลย ลงไป
แล้ววงมา
ลงไป
ว่าเนื้อตางู
พลัดคอหัก เขาคุยอะไรกัน คนแก่กับแมว <laughs> ตลก ฮันลูกตันนะ เด็กเด็ก หาอื้อเดียว หาอื้อ กระสอบ กระสอบ สบายเลยนะกระสอบนะ ไอ้กระสอบ
ไอ้ชอบเองมันก็
ไอ้ไร นมไม่ได้
นั่น
แมวมันไม่กินนม
อะไร
แมวมันกินอาหาร ร้องเพลงอ่ะมันเดียวร้องเพลงเดียว <laughs> ชอบว่าไปดีกว่า ชอบ กระชอบ กระชอบ ไปแล้วไปแล้วอีกกระสอบ กวาวถั่วเด้อกระสอบ